ถวายหลวงพ่อท่านจะรอคิวอยู่อย่างนี้ก่อนก็ได้หรือท่านจะเอาพุ่มกฐินไปร่วมแห่ก็ได้แห่เสร็จก็กลับมาถวาย ที่หลวงพ่อนะครับมาถวายที่หลวงพ่อนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราแห่ก่อนพอผู้ว่ามาจะได้ทำพิธีกล่าวคำถวายนิมนต์พระวัดผู้น้อยทุกรูปมานั่งประจำยังอาสนะนะครับ ขอกราบรัตนาพระวัดผู้น้อยทุกรูปลงมานั่งยังอาสนะในช่วงนี้เลยนะครับ เอารุ่งทิพย์เรือทองรุ่งทิพย์เศรษฐีเรือทองมาที่โบสถ์ได้ไหม มาที่โบสถ์ได้ไหม หรือถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเราแห่เรือแม่ตะเคียนทองก็ต้องแห่เงียบๆนะเพราะว่า
ได้ครับได้
รถมันประกาศยากนะฮะประกาศยาก
กำลังเดินทางครับได้
ได้นะ
ครับ
ได้ มาได้มาเลยได้มาเลย
ขยับขยื่นเลื่อนออกจากที่เดิมแล้วครับลูกทิพย์เรือทอง
ใครที่ยังไม่ได้ถวายพุ่มกฐินนะครับเดี๋ยวรอแห่ก่อนแล้ว ท่านทั้งหลายที่จะเอาพุ่มกฐินไปแห่ก็เอาไปได้ถ้าไม่เอาไปก็รออยู่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวพอแห่เสร็จก็เดี๋ยวมาถวาย กล่าวคำถวายก่อนแล้วก็ ตอนนี้จิตอาสาวัดผู้น้อย มาช่วยกันขยับเข้าที่ก่อนอ้วนมาขยับย้ายกลับมานี่ก่อนให้เข้าที่ให้เข้าที่ เอาลงก่อนลงก่อนตอนนี้ลงมาเข้าพิธีก่อน ลงมาเข้าพิธี
ครับขณะนี้ลูกทิพย์เรือทองก็ นะกำลังออกไปขอทางออกด้วยนะครับ ออกครับออกไปแห่ออกไปแห่ครับ มาถึงแล้วนะ มาถึงแล้วเอาเสร็จเลยนะทิศถอยก่อนเลยทิศเลยยุ่งแล้วเรา ครับผมครับผมมาแล้วผู้ว่ามาก่อนเวลาถึงแน่นอนถอยหลังถอยหลัง ครับขอนิดเดียวนิดเดียว ยาวไปเลยครับยาวไปเลยยาวไปเยอะๆกว้างๆถอยอีกลูก ครับผม อ๋อครับผมผู้ว่าก็มานั่งห้องรับรองก่อนสาย
ก็เริ่มเดินนำหน้าได้เลย ถ้ามาไม่ได้งั้นก็อีกรถใช่ไหมอีกรถตรงนั้นก็ได้นั่งตรงนั้นก็ได้ นั่งตรงนั้น ที่ยังบันไดตรงนั้นได้ไหม แม่เสียงทางโน้นห้าวจังโหก่อนแล้วกำลังห้าวกำลังห้าวเด็กมันกำลังห้าว
ครับที่ถือเรือมานะนำขึ้นไปแห่รอบพระอุโบสถกันเลยนะครับเพื่อเสริมบารมีให้กับแม่ตะเคียนทอง วันนี้เสริมกันใหญ่ครับบุญกันเต็มๆบุญจุลกฐินบุญหล่อหลวงปู่แบนนะครับ อธิษฐานบอกแม่ตะเคียนทองด้วยพาแม่มาเสริมเพิ่มบารมี
ตาใจตาใจตรงนั้นได้ไหม จะได้เริ่มแล้วจะได้เริ่ม ได้ยัง เดี๋ยวจะเริ่มแห่แล้วจะเริ่มโห่แล้วท่านก็ช่วยกันหิวนะครับจากนั้นก็เดินเลยนะครับ เริ่มเดินวนได้เลยนะครับเดินวนเลยแต่เครื่องเสียงยังไม่ได้ที่ไม่เป็นไรได้ที่เมื่อไรก็บรรเลงเมื่อนั้นแหละเจ๊อ้อยนำเลยครับนำเลยรอไม่ได้แล้ว ดนตรีอยู่ในใจลำเลยรออะไรกัน <laughs> แล้วกูจะลำยังไงวะเนี่ย เอาเพลงอะไรดี เห็นไหมได้เนี่ยทุกคนจำดนตรีได้หมดนะครับเห็นไหมไม่ต้องใช้ดนตรีก็ลำได้ <laughs> เริ่มแห่ได้เลยนะครับวนได้เลยนะวนได้เรื่อยๆเลยนะครับวนเลย พี่หมู เจ๊หมูไปไหนเจ๊หมู มาด่วนเลยมาด่วนเลย เจ๊ตายกับเจ๊ผลรออยู่ ผมบอกแล้วไม่ให้เจ๊ผลมาด้วยก็ไม่เชื่อ รอสักเปียกหมดเลยเนี่ย
โอ้ย
อนุชามีเพลงอะไรมันๆไหมเปิดให้หน่อยเร็ว ถ้ามีเพลงอะไรมันๆเปิดเลย
เป็นลูกอมหรือเปล่า เขาหวานลูกอมเปล่า เงินปะเงินเหรอ อ๋อหวานทาน
ขอบคุณดนตรีคนพิการนะครับ ที่มอบความสนุกสนานให้กับวัดนะไม่ใช่เลย <laughs> นึกว่าดนตรีคนพิการ ไม่บอกนานแล้วเขายังหาที่ลงไม่ได้
ทางนี้
ดันไปแล้วก็ดันกลับมาเนี่ย คุณอนุชาเปิดเพลงได้ไหมอนุชาไปไหนมีเพลงอะไรมันๆเปิดให้หน่อยได้ไหม
กำลังหากำลังหา
โอ้ยทานหมดหรือยัง
ทุกคนครับ ผมมีเรื่องอยากถามนะครับ มีเพื่อนๆท่านไหนรู้ไหมครับ ว่าตรงที่เขาเอาทูนหัวนั้นมันคืออะไรครับผม มีใครพอจะทราบมั่งครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกครับที่ผมได้มาดูมาเห็นนะครับ ประเพณีนี้เขาก็จะวน รอบโบสถ์3รอบนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้คือเขาแห่กฐินนะครับ แต่ไอ้ที่แปลกๆที่อยู่บนหัวเขาเขาถือกันเกือบทุกคนนะครับ ใครพอจะรู้หรือเปล่าครับ ผมมีเฉลย ครับผมตอนนี้งานก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่เก็บ ภาพนะครับผมคนก็ต่างถ่ายรูปกันเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ บางคนก็ยัง วนรอบโบสถ์ไม่เสร็จนะครับ คนมาที่หลังก็ต้อง มาเดินให้รอบๆโบสถ์นะครับ3รอบนะครับผมก่อนที่จะมาขอพรตรงนี้นะครับตรงหน้าโบสถ์เลยนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับคลิปหน้าแล้วเจอกับผมนะครับผมจะเฉลยว่า ไอ้ที่เขาทูลตรง ที่หัวของเขามันคืออะไรนะครับผม อันนี้ก็คือครั้งแรกนะครับที่ผมไปครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่องศรัณย์ ชาแนลนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับไปดูกันว่าที่เขาทูล วงบนหัวของเขามันคืออะไรนะครับ มันคืออีหยังเนาะครับเนาะผมก็อยาก จะให้พี่ๆเพื่อนๆผมก็เชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะรู้เนาะครับเนาะลองคอมเมนต์มาใต้คลิปเบิ่งเด้อครับเด้อมา ว่าแม่นอีหยังกันนะครับเนาะแต่ว่าผมบอกไว้คร่าวๆนะครับว่าราคานี่ บ่เบาเด้อนะครับ อันเล็กก็ราคาเล็กอันใหญ่ก็ราคาใหญ่เนาะครับเนาะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆอีกครั้งเด้อครับเด้อเข้าไป คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อครับเด้อ ไปคอมเมนต์มึงว่ามันคืออิหยังกันแน่เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมเนี่ย อันนี้ก็จะประมาณนึงเนาะครับเนาะบ่ใหญ่แต่ว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยอันใหญ่กว่านี้มีครับเนาะครับเนาะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับเด้อที่เขามารับชมขอบคุณมากสวัสดีครับช่องศรัณย์ ชาแนลเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ